มาหากินใกล้ทะเลทั้งทีเนี่ย จะไม่พามาชมทะเลตอนเช้าๆเลยก็ยังไงอยู่นะครับ <laughs> ทะเลที่บ้านช่างณเดชน์นี่ พาครอบครัวลุยทุ่งหอยครับหอยพื้นบ้าน นี่ครับเนี่ย นอนเฉยอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับผม1 2 3ครับ 4โอ้ดู 5นะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พามา เขาเรียกอะไรทุ่งหรือป่าริมทะเลนะครับนุ่นด้านหน้า เลยทิวสนนุ่นเป็นทะเลแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแม่จะพามาหาหอยนะเป็นหอยพื้นบ้าน เดี๋ยวตามไปลุ้นกันว่าจะเป็นหอยอะไรนะครับ <laughs> แต่ว่า ไอตอนไตเติ้ลคลิปก็น่าจะพอรู้แล้วเนาะเจอยังแม่
เจอแล้วค่ะ
ไหนชี้อยู่
นี่
ชี้ให้หน่อยว่ามันอยู่จุดยังไง
มันเกาะไม้กิ่งไม้อยู่จ้ะ
จะอยู่ตามกิ่งไม้ใช่ไหม กิ่งไม้ต้นไม้หรือว่าตามป่าหญ้าเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรครับแม่
หอยจุ๊กแจงจ้ะ
หอยจุ๊บแจงเนาะเก็บมาดูหน่อยแบใส่ฝ่ามือ นี่ ลักษณะตัวเนี่ย จะประมาณ นิ้วก้อยเนาะ อันนี้ก็คือกินได้แล้วใช่ไหมแม่
ได้จ้ะ
บ้านเราเรียกว่าหอยจุ๊บแจงเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปหากันครับวันนี้ ได้มาเท่าไหร่แล้ววะไหนดูแบมือดูหน่อย
ได้มาหลายตัวแล้วจ้า
นี่นะ <laughs> วันนี้ คุณยายลำดวนพาหาหอยนะครับนู่นแล้วก็มีเด็กๆลูกๆหลานๆมาด้วยครับมาหากับข้าวกันมื้อหนึ่ง พอดีเป็นตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับลูกหลานมาหาแม่ก็ จะพากันออกมาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไหนดูใครได้เท่าไหร่แล้วมิวสิก ไหนแบใส่มือดินู่นนู่น ถุงอ้วนอยู่ที่หญิงนะครับโอ้ได้ตั้งกำหนึ่งแล้วนะนุ่นมิวสิกได้กี่ตัว
ประมาณ5ตัว
ไหนแบดูแบมือแบมือดู นี่มิวสิกก็เก็บได้นะ เขาเรียกว่าหอยอะไร
หอยจุ๊บแจง
ใส่ถุงอ้วนใส่ถุงอ้วนกับอาหญิง โอเคไปครับผมหาหอยกัน เนี่ยลักษณะมันจะเป็น ทุ่งป่าหญ้าทุ่ง ป่าชายเลนแบบเนี้ยครับ มันจะเป็นหอยน้ำเค็มนะ เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
นะ จะงาม
ใช่ไหม
เขาสุกเก่งนะ
<laughs> อ้าวนู่นเอาแม่เอื้อมไป อยู่ใต้ไม้นะเกาะอยู่นะ
เนี่ย สุกเก่งนัก เนี่ย
ไหนอีก
สองตัวนะ
เดี๋ยว
เนี่ย
อ๋อมันอยู่บนบกเราหาเป็นก็เก็บได้ใช่ไหม บางตัวก็เกาะอยู่บน โขดครับ
ถ้ามีน้ำก็จะขึ้นต้นไม้ ถ้าไม่มีน้ำก็จะคานอยู่ตามบก
แม่บอกว่า ถ้าช่วงน้ำดันขึ้นเนี่ยน้ำเข้ามาในร่องเนี่ยเขาจะอยู่เกาะตามต้นไม้กิ่งไม้ ให้พ้นน้ำนะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ถ้าน้ำแห้งแบบที่เรามาเก็บแบบเนี้ย
เขาจะอยู่ตามดิน
ส่วนใหญ่จะอยู่ตามบกตามพื้นนะครับแล้วก็จะมีบ้างที่เกาะตามต้นไม้ อ้าวช่วยกัน <laughs> วันนี้พาครอบครัวมาหากินนะนน ตัวเล็กแล้วก็ตัวเล็กมากก็ยังมาครับผม
เนี่ย ดูดินเนี่ย
เก็บเลย แม่จะเก็บเก่งนะครับเพราะว่าแม่จะรู้ว่าลักษณะมันอยู่ยังไงพอดีตามดินน่ะถ้าเราหาไม่เป็นเนี่ยมันจะไปเจอหอยอะไร มิวสิกเก็บหอยใหญ่มาหนึ่งหอย
เฮ้ยหอยค้อน
<laughs> นี่ถ้าตัวอย่างนี้นี่พอกินเลยใช่ไหมมิว นี่ตัวนี้เขาเรียกหอยขี้ค้อนนะครับ นี่เม้งเจออีกนะครับ เม้งนี่เป็นหลานช่างณเดชน์นะ อ้าวช่วยกันมิวสิกเจอตรงไหนอีก โอ้เจออยู่บนดินเลยเหรอ ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยก่อน มีกี่ตัวตรงนี้
3-4 ตัว
เก็บลูกเก็บ นี่ครับ เกาะอยู่ตามดิน ใส่ถุง ไป
เอาไม่ได้เยอะแล้วใส่ถุงหน่อย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวแม่หาแป๊บเดียวครับเต็มมือแล้วนะ <laughs> ก็เป็นวิถีครอบครัวนะ <laughs> มาหากินกันครับ นี่ดูหอยที่พื้นเนี่ยครับทุกคน หอยที่พื้นเนี่ยมันก็ทรงเดียวกับหอยจุ๊บแจงเลยแต่ว่าตัวมันจะใหญ่นะครับ ภาษาบ้านช่างณเดชน์เขาเรียกว่าหอยขี้ค้อนนะ ดูเว้ย หอยเนี่ยกินได้นะครับ แต่ว่า จะไม่ค่อยเป็นที่นิยม นี่ ให้ดูลักษณะนะเนี่ย หอยมันจะเป็นสองอย่างนะหอยที่เรามาหาเนี่ยคือหอยตัวนี้ครับ แต่หอยที่เราไม่ได้เอาเนี่ยคือหอยที่อยู่เต็มตามข้างล่างเนี่ยครับเนี่ย เขาเรียกว่าหอยขี้ค้อน ตัวใหญ่แต่ว่าไม่นิยมกินกันครับ อันนี้จะเป็นหอยขี้ค้อนเหมือนกันแต่ตัวเล็กเนี่ย ถ้าเก็บไม่เป็นหรือเก็บไม่รู้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะราคาไม่มีแต่ว่า ก็สามารถกินได้ครับเยอะมากนี่ดู <laughs> แต่ตัวนี้นี่ของดีราคาแพงครับ หอยจุ๊บแจง ตามท้องตลาดเนี่ย ราคาขายกันอยู่เนี่ยถ้าแถบบ้านช่างณเดชน์เนี่ยก็ต้องมีอย่างน้อยๆ กิโลกรัมละ150 ถึง 200 บาทครับ แล้วแต่ฤดูว่าช่วงไหนมันถูกมันแพงเนาะช่วงไหนหายากก็จะแพงหน่อยครับ แต่เป็นช่วงหน้าฝนที่หาได้เยอะๆเนี่ยก็จะถูกลงมาหน่อย อุ้ยตกไปแล้ว เราพามาล่าหอยจุ๊บแจงกันครับวันนี้ หาหอยพื้นบ้านราคาแพง นี่ครับ เจอแล้วนี่ตัวหนึ่ง อยู่ข้างในเลยครับ เนี่ย นี่ครับ ก็ไล่ๆช่วยกันเก็บหาเรื่อยๆนะอ่ะยิงเจอแล้วอ่ะเก็บเลย อ่ะลองนะ หญิงก็ชุดมาหาหอยก็ เหมาะแก่การเลอะมากๆนะ <laughs> ตื่นเช้ากันแล้วก็พากันมาหากินครับผมอ่ะใส่ถุงเลย อ่ะใส่ด้วยใส่ด้วย เดินเดินหาหาเก็บเก็บได้เต็มกำแล้วก็มาใส่ถุงนะอ้าว เริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้ว <laughs> ดูครับให้ได้สักมื้อนึงอ่ะ <laughs> เอามิวได้อีกแล้วเหรอ
ใช่
แม่เหมือนจะได้เต็มกำอีกแล้วนะ
เออถุงใจหอยหน่อย
<laughs> ก็เป็นกิจกรรมแบบครอบครัวเนาะสนุกสนุกครับ หากินด้วยก็ได้เที่ยวเล่นด้วยแล้วก็ได้กับข้าวด้วยครับ เสียดายแม่บอกว่าวันที่มาเนี่ยน้ำมันไม่ดันขึ้นครับไม่งั้นเราจะเห็นมันเกาะอยู่ตาม ทุ่งต้นไม้ทุ่งป่าหญ้าเต็มเลย แต่นี้ก็คือต้องงมหาเอาตามพื้นนะครับเป็นส่วนใหญ่ หลังจากที่ พวกเราเนี่ยช่วยกันงมช่วยกันเก็บมา พักใหญ่ๆนะครับประมาณสักชั่วโมงได้ ตอนนี้เราย้ายหนองนะ ข้ามฟากมาหาฝั่งนี้ครับ ลักษณะหนองก็เป็นหนองป่าชายเลนนะครับมีทุกหนองแหละหอยแบบเนี้ย ช่วยกันหาช่วยกันเก็บก็ พักเดียวก็น่าจะได้ตั้งเยอะแล้วครับ นี่ครับเนี่ย นอนเฉยอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับผม มันจะหายากหน่อยช่วงนี้เพราะว่า น้ำมันแห้งครับอยู่ตามดินซะเป็นส่วนใหญ่ นะยังเก็บอะไรได้เจออีกแล้วเหรอ เดี๋ยว
ตัวเริ่มเยอะ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
อ่ะเก็บมาดู นี่นะ ใส่ถุง เอาของอาไปด้วย ปึ๊บ
อยู่ตามป่าบนบก
<laughs> แม่เจอมาเจอบนบกกับแม่
อยู่คู่
<laughs> ตัวเล็กนนก็ได้อยู่ริมตลิ่งนะ <laughs> อยู่กับแม่เขา
กันอยู่ดู น่ะ
เนี่ย ไหน มันจะคู่อยู่กับหอยขี้ค้อนเลยนะแม่นะ
จ้ะ
อ่ะตัวนั้นนะหอยจุ๊บแจงนะตัวเล็กๆนะ เอา
ไม่ได้เยอะแล้วนะ
<laughs> นี่ดู <laughs> หาใส่เสื้อนะดู <laughs> อ่ะมิวเจอมั้งเปล่า
ได้เยอะแยะแล้ว
<laughs> อ่ะหญิงเอาไอ้นี่ให้แม่ใส่หน่อย
หญิงเอ้ยถุงใจหอยหน่อย
<laughs> อ้าวโอ้ดู น่าจะเป็นโลแล้วนั่นนี่ นี่ครับผม ได้ไหมมิว ได้เหรอ นานนานนาน พาครอบครัวลุยทุ่งหอยครับหอยพื้นบ้าน
กินไหมเนี่ยมีแต่ตัวหอยนั่นเห็นไหมเนี่ยเก็บ
ย่าแหวกให้
นี่
ไม่ใช่ย่าดิ แม่ต้องเป็นยายทวดเนาะ ยายทวดแหวกให้หลานเก็บนะดู <laughs>
ตัวเล็กไม่ต้องไปเอามันลูก
เกาะอยู่เกาะจากอ่ะ <laughs> นี่รู้ตัวใหญ่ด้วยครับนะ ยิงตรงนี้ไหม เก็บเลยอ่ะเดี๋ยวไปหา มาดูจุดนี้นะครับที่หญิงเจอไว้นั่นเนี่ยเก็บเลย นับไปเลย1 2 3ครับ 4 <laughs> โอ้ดู 5นะ ตรงไหนอีก5ตัวนะจุดเดียวมันก็อยู่ตามกอหญ้านี่แหละครับ ยิ่งแหวกก็ยิ่งเจอ มิวก็หาได้เต็มกำเหมือนกันนะ <laughs> เด็กน้อยหากินครับ อ้าวดูดิหญิงอ่ะน่าจะเกือบ2 โลเปล่า
น่าจะถึงนะ
อ่ะก็คงจะพอมื้อกันแล้วล่ะครับ เดี๋ยว จะกลับกันแล้วก็ ออกมาแต่เช้าครับตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว หากันสักประมาณ2 ชั่วโมงนี่ ได้กับข้าวเลยนี่
เยอะแยะจ้าได้แกงได้กระทะใหญ่แล้ว
โอ้โห อ่ะก็เดี๋ยวเรากลับไปแกงกันที่บ้านครับผม หาเลยแกงเลยนี่แหละ <laughs> ดูนะน้ำเหงื่อแห่งการหากินเป็นยังไง เหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยครับ
แต่ต้องกินด้วยนะ กินเป็นเปล่า
กินข้าวได้
ไม่เป็น <laughs> มาหาเอา เดี๋ยวรวบรวม ของแล้วกลับบ้านกันครับผม มาหากินใกล้ทะเลทั้งทีเนี่ย จะไม่พามาชมทะเลตอนเช้าๆเลยก็ยังไงอยู่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ราวๆสักน่าจะ10 โมงแล้วล่ะไม่เช้าจริงแล้วครับ เรามาหาหอยกันตั้งแต่ราวๆ8 โมงกว่าๆเอาไปดูทะเลกันครับเราจะเอาหอยมาล้างแล้วก็ ล้างมือล้างเท้าครับผมก่อนจะกลับบ้านกัน
อ้าวมีใครมาทำกลางเต็นท์ไว้
<laughs> มีใครมาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ทะเลที่บ้านช่างณเดชน์นี่ ไอเสื้อเหลืองไปแล้ว <laughs> นี่เอาหอยมาล้างนะ มิวก็ให้แค่มาล้างมือล้างขา แล้วมาเปียกกันหัวเลยอ่ะ <laughs> เด็กกับทะเลนี่ของคู่กันนะ เนี่ย ได้ราวๆสักเท่าไหร่หญิง2 โลได้นะ
ใช่2 โลน่าจะได้เขาขายกันน่าจะประมาณ170น่าจะได้นะ
150 ถึง 200อ่ะ
ใช่
ถ้า2 โลนี่ก็เราก็ได้ประมาณ300-400นะ
อืม
300นะ หากินเองไม่ต้องไปซื้อเขาครับ <laughs> แม่ยังมาแวะ ขุดหอยเสียบอีกนะ <laughs> ไหนเจอตัวไหมดูหน่อย ก็เดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยจะพามา ขุดหอยเสียบกันอีกสักหอยแล้วกันนะครับมันจะอยู่ตามชายหาดนี่แหละ ถ้าใครรู้จักหอยเสียบดองเนาะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันยังไม่ลงอ่ะน้ำมันยังโตอยู่ครับต้องให้น้ำมัน ช่วงน้ำลดเต็มที่อ่ะแล้วจะมีโขดหอยโผล่ เจอไหม ไหนดูตัวก่อน ไหนไหน นี่อ่ะโอ้ตัวใหญ่เลยนี่ หอยเสียบนะ อาจิตถือมาถือมาถือมาเนี่ย ก่อนกลับบ้านระหว่างรอหลานๆเล่นน้ำกันก็ นี่ครับ นี่นะช่างเดชขอติดไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปหรือว่าคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวจะพามาหาหอยเสียบกันครับนี่ ใช้ช้อนขูดไปตาม ชายหาดนะแต่ว่าต้องดูรูเป็นนะครับ ไม่ได้ขูดสุ่มๆมั่วๆมีวิธีการดูรูนะแล้วก็ขุดครับผม ก็จะได้เป็นตัวหอยแบบนี้ตัวเล็ก ดองน้ำปลากวนอร่อยมากๆครับนี่ แต่วันนี้เรายังไม่เอามันปล่อยไปก่อน แล้วก็มี พี่ๆน้องๆนะชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาหากินกันเหมือนกันครับ บางคนก็มาหาหอยเสียบนี่แหละเห็นอยู่ก็ขุดอยู่แล้วก็บางคนก็ลงทะเลลอยอวนครับ หาปลาหากุ้งพวกเนี้ย ก็เป็นวิธีการหากินของชาวบ้านนะ โอเคของเราก็เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวกลับไปที่บ้านไปทำครัวกันครับ วันนี้เราจะ แกงแดงกะทิสดหอยจุ๊บแจงนะ ขั้นตอนแรกก็คือการปอกมะพร้าว เพื่อจะขูดเอาเนื้อมาคั้นเอาน้ำกะทินะครับผม ก็เป็นการ ทำกะทิแบบพื้นบ้านครับ จะเริ่มตั้งแต่เอาลูกมะพร้าวมาปอกเปลือกแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขูดกับ กระต่ายครับเป็นอุปกรณ์ การขูดมะพร้าวแบบโบราณเนาะ เอาสองคนพ่อลูกนะ เด็กน้อยเขาก็จะได้เรียนรู้วิธีการไปด้วยครับ
คนเดียว
<laughs> ไหวเปล่า <laughs> ไหวไหม แข็งอะ
ยก
ได้แล้วไหนโชว์หน่อยมิว ยกลูกโชว์หน่อย นี่ครับ พอได้เป็นลูกมะพร้าวเนี่ย เราก็จะเอามีดมาขูดขนออกหน่อยครับก่อนจะต่อย แบ่งครึ่งนะ มันจะได้ขี้ขุยมันจะได้ไม่ ตกไปใส่เนื้อมะพร้าวเวลาขูดครับ พอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยโบราณเขาบอกว่า ถ้าผ่าแล้วสวยเนี่ยก็จะมีเมียสวยนะครับแต่ถ้าผ่าแล้วขี้เหร่ก็จะมีเมียขี้เหร่นะ ลองดูไอ้เม้งมึงยังมีเมียขี้เหร่หรือเมียสวย นี่ อ้าว ไอ้ข้างๆกันเนี่ยก็พี่น้องนะครับไม่ใช่ผัวเมียกันนะ <laughs> นี่เอาน้ำไว้หน่อย แล้วก็ผ่าดู
วาง
ดูดิจะมีเมียสวยเปล่า
แข็ง
อ้าว อ๋อเหมือนจะเสียเนาะ
เอา
เสียเปล่าเหมือนจะเน่า
บอกไม้
เนอะ <laughs> ที่ลงทุนมาทั้งหมดคือใช้ไม่ได้นะ <laughs> ปอกใหม่ปอกใหม่มะพร้าวเสียครับ เทค2การผ่ามะพร้าว จะมีเมีย สวยหรือมีเมียขี้เล ลองครับ action เอา ลูกนี้จะเน่าไม่เน่าครับผม
ไม่เน่าแล้ว
โอ้ยลูกนี้น้ำมันใสดีเนาะลูกเมื่อกี้น้ำมันออกเหลืองครับ
เห็นจาวแล้วจาวอันมันเริ่มเลย
โอ้มีจะเอาเจ้ามาดูกันหน่อย เนี่ยเด็กๆเนี่ยชอบนะครับจาวมะพร้าวเนี่ย นี่ ตัดหัว แม่เม้งผ่ามะพร้าวสวยใช้ได้นะลองชิมดูรสชาติเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อยไม่ใช่โชเล่ เอาฮาไปไหนเนี่ย
<laughs>
โอเคเรียบร้อยครับ อร่อย ไปแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็คือ ขูดมะพร้าวครับผม มาดูอุปกรณ์ขูดมะพร้าวของเรานะครับ แบบนี้นี่บ้านช่างได้เรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวนะ บ้านใครมีแบบนี้ครับผม <laughs> บ้านชนบทก็อาจจะมีแทบทุกหลังนะครับอยู่ที่ว่ารูปลักษณ์ของตัวกระต่ายเนี่ย จะทำออกมาทรงไหนนะนี่ หญิงจัดเลย นั่งครับ มิวขโมยมะพร้าวเหรอ นี่ เด็กๆใครเคยเป็นครับเนี่ย นั่งอยู่ข้างย่าข้างยายข้างแม่ ขโมยมะพร้าวขูดกินนะ <laughs> ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ เจ้าหญิงขูดมะพร้าวให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปขั้นตอนฝั่งนู้นกันนู่นแม่ไปนู่นแล้วครับ ไปตัดตูดหอยนะ ฝั่งแม่ครัวทางนี้ก็จะนำหอยมาตัดตูดนะครับ หอยเนี่ยถ้าเรานับเป็น3ส่วนอ่ะเราจะตัดตูดออก1ส่วน ห่วงไว้2ส่วนนะครับ ฝั่งซ้ายเสื้อสีเขียวนี่ก็พี่สะใภ้นะ พอหอยจุ๊บแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ตัดตูดเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูดไม่ออกนะครับ ก็อารมณ์ประมาณหอยขมน้ำจืดนะครับ ที่ต้องตัดตูดออกก่อนแล้วเอามาแกง เวลาดูดมันจะออกง่ายครับผม เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือแกงกันนะครับ ลูกค้าก็นั่งรออยู่ข้างหลังแม่เต็มแล้วนู่น <laughs> วันนี้วันหยุดนะครับวันครอบครัว แม่เริ่มจากการเคี่ยวหัวกะทิเนี่ยให้แตกมันนะครับแล้วก็ใส่น้ำพริกแกง ลงไปผัด เคี่ยวพริกแกงกับกะทิเนี่ยให้แตกมันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ หอยจุ๊บแจงลง จากนั้นก็เติมหางกะทิครับผม จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำแกงเนี่ยเดือดจนหอยสุกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสกัน ต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสนะครับแม่จะใส่อะไรก่อนเลยนี่
ใส่เกลือป่นหน่อยๆค่ะ
ใส่เกลือตัดเค็มไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย ราชาชูรส แม่ก็จะลืมนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเรา ของคู่กันก็คือ รสราชาครับผม ใส่เกลือใส่ชูรสใส่รสราชา แล้วก็แกงกะทิเนี่ยเราจะตัดหวานนิดหน่อยครับ
เดาะโดยน้ำตาลหน่อยๆจ้า
เราตัดเกลือไปตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเราก็จะใช้น้ำปลาเหยาะๆให้มันมีความหอมหน่อยนะแม่นะ
จ้า
น้ำปลาเราจะใส่น้อยครับ เพราะว่าน้ำปลามันแพงกว่าเกลือนะ <laughs> ตัดเค็มเกลือเป็นหลักก่อนแล้วก็ ไอ้เจ้าหญิงกำลังฉีกใบมะกรูดอยู่ข้างหลังนะครับผม แม่ครัวลองชิมดูนะ เป็นไงครับ
อร่อยจ้า
อร่อยแล้วใช่ไหม
จ้า
สุดท้ายครับโรยใบมะกรูดหอมๆลงไป ได้แบบนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมแม่
เสร็จแล้วจ้า
เรียบร้อยนะครับ แกงแดงกะทิสดหอยจุ๊บแจงใบมะกรูดครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกันน่ากินมากๆครับ มาครับได้เวลานะ <laughs> หาตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมาแกง กินทันข้าวเพลเลยนะแม่นะ
จ้า
อาบน้ำแต่งตัวจะกินข้าวกันแล้วนะครับนี่อ่ะลองเลย ฉายาของเขาก็คือ ตัดตูดและดูดปากนะครับหอยจุ๊บแจง แกงแบบบ้านๆเนี่ยใส่เครื่องแกงให้ เผ็ดๆหน่อยครับ อร่อย นะ ดูครับแม่แข็งแรง
อร่อยจ้า
ยังดูดหอยจุ๊บจ๊าบอยู่เลยนะอ่ะลองอีกที เนี่ยแม่ <laughs> อ่ะผมลองชิมน้ำซะหน่อยเนาะ หอมใบมะกรูดครับแล้วก็ กะทิที่เราใช้เนี่ยกะทิคั้นเองเนี่ย มันจะอร่อย แกงพื้นบ้านเนี่ย เราได้กินเนี่ยเราก็คิดถึงบ้านเกิดบ้านที่เราอยู่อาศัยต่างจังหวัดนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนที่ทำงานในเมืองเนาะ ดูดกันเพลินนะครับบอกเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยว ชิมให้ดูเท่านี้เนาะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันดีกว่านะครับ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับการหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับและตอนนี้รอบๆข้างเนี่ยก็อยากทุกคนแล้วแต่ว่าไม่ยอมมานั่งกินเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย